สวัสดีครับ สวัสดีครับคนนกปั่น Channel นะครับ วันนี้เราจะปั่นเบาๆครับวันนี้ปั่นเบาๆ เราจะปั่นเบาๆไปเที่ยวลำพูนสักหน่อยครับ ไปเที่ยวดูโคมนะครับ วันนี้เราจะไปดูโคมโคมแขวนนะครับโคมแขวนที่ลำพูน ปั่นเบาๆครับ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า เราจะไปดูโคมแขวนนะครับ ที่เมืองลำพูน เป็นงานโคมแขวนยี่เป็งครับ ตอนนี้เริ่มจัดเป็นเริ่มจัดแล้ว เราจะไปดูกันครับ ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือน เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผมคนนกปั่น Channel ครับ โอเคนะครับเดินทางครับเดินทางครับวันนี้เป็นเช้าวันออกพรรษานะครับ น่าจะเป็นออกพรรษานะครับ วันนี้วันออกพรรษา เช้าวันออกพรรษา นักปั่นเงียบครับนักปั่นจะเงียบหน่อย เพราะว่าวันออกพรรษาครับไปเราจะไป ไปคนเดียวครับว่าวันนี้ปั่นคนเดียว ไปคนเดียว ไปเดียวปั่นเดียวครับ ไปเดียวปั่นเดียวไปเที่ยวลำพูนครับวันนี้ ปั่นเดียวไปเดียว ไปเที่ยวลำพูน ไปดูงานโคมครับโคมแขวนหน่อยวันนี้ ว่าจะสวยขนาดไหนยังไงถึงไหนแล้ว ไปดูกันครับ ก่อนที่จะเป็นงานยี่เป็งต่อ ก่อนที่จะเป็นงานยี่เป็งครับนะครับไปเออ เส้นทางเส้นนี้ปกติมันจะมืดนะครับ วันนี้รู้สึกว่ามีไฟใหม่ขึ้นมา มีไฟสว่างขึ้นมาปกติมาเส้นนี้มืดมาก แล้วรู้สึกฝนจะตกด้วย <laughs> ลงเม็ดแล้ว ลงเม็ดแล้ว พูดถึงไม่ได้เลย ลงเม็ดแล้ว ต้องหาที่หลบฝนก่อนไปต่อครับ ครับไป เริ่มมาเยอะแล้วครับ ไปไปไป ปกติถนนเส้นนี้จะมืดนะครับ มาถึงไปให้ฝนตกซะแล้ว ฝนเริ่มมาแล้วครับ ต้องหาที่หลบก่อนครับ ไป ต้องแวะก่อนนะครับต้องหลบก่อน ต้องหลบฝนแล้ว ฝนตกหนักมาก พอถึงสามแยกป่าเหี้ยวนะครับฝนตกซะแล้ว ต้องหลบก่อนต้องหลบฝนก่อน ไปต่อก็เปียก หลบก่อน ฝนเบาก็ไปครับถนนเปียกแน่ครับถนนแฉะแน่มัน ต้องรอให้ฝนหยุดก่อน เราจะได้เดินทางได้ ถ้าฝนไม่หยุดไปไหนไม่ได้แน่นอน ฝนตกไม่แรงครับแต่เปียก ฝนตกไม่แรงแต่เปียกแน่นอน รอครับรอแป๊บนึง ครับตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มหยุดแล้วครับ แต่มันก็ยังอ่อยๆอยู่เรื่อยๆ ยังอ่อยอยู่เรื่อยๆครับ ฝนเม็ด เม็ดใหญ่หายไปแล้วครับแต่อ่อยๆไปเรื่อยๆอ่อยเรื่อยๆ ต้องหลบอีกทีครับต้องหลบอีกรอบต้องหลบอีกรอบแล้ว ต้องหลบครับต้องหลบแล้ว ไม่หลบไม่ได้ครับเปียก <laughs> เปียกแน่ ขอหลบฝนก่อนนะครับ ครับสุดท้ายเราก็มาติดฝนที่ ที่แยกป่าเหี้ยวนะครับ สุดท้ายเราก็มาติดฝนที่แยกป่าเหี้ยว จะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ รอฝนแป๊บนึงครับรอฝนแป๊บนึง โชคดีได้ร่มใบใหญ่ครับ ช่วยไว้ ไม่งั้นเปียกแน่ นะครับโอเคละ ฝนเริ่มหยุดแล้วครับผมเดินทางต่อ ต่อให้ถึง ไปถึงจุดหมายครับวันนี้ ไปครับไปไป โอเคครับออกมาสักระยะครับ ไม่ไหวครับไปต่อไม่ได้ ไม่ไหวแน่กลับบ้านแล้วกันครับ กลับบ้านแล้วกัน ปั่นกลับบ้านแล้วกันนะ ไปต่อเปียกแน่เละแน่ครับถนนเริ่มเละแล้ว ฝนก็เริ่มตกเรื่อยๆครับฝนตกเรื่อยๆอยู่ ไปต่อไม่ได้ ไปต่อไม่ได้ครับกลับบ้านแล้วกัน โอเคครับวนกลับบ้านกันแล้วกันครับวันนี้ไม่ไหว ไปต่อไม่ได้แล้วครับ ฝนก็ตกมาเรื่อยๆ ฝนก็ตกมาเรื่อยๆครับ ไปไป เดินทางกลับบ้านกันแล้วกันครับไม่ไหวแล้ว ครับ โอเคครับเดินทางกลับบ้านครับ ไปต่อไม่ไหวครับวันนี้ผิดคาดครับผิดคาด วันนี้ผิดคาดเลย ออกมาเจอฝนครับ โอเคครับคนนักปั่น Channel นะครับ วันนี้ตั้งใจว่าจะไปที่ ไปเที่ยวลำพูนซะหน่อย ออกมาถึงปลายเหี้ยวโดนฝนครับ เละต้องกลับบ้านครับต้องกลับก่อน ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับที่สำคัญกดติดตามกดกระดิ่งนะครับไปแจ้งเตือนเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะครับผม คนมักปั่น Channel ครับโอเคครับกลับบ้านแล้วครับเละแล้ว เละทั้งรถทั้งถนนครับ ไม่ไหวครับกลับบ้านแล้วครับบ๊ายบายกลับบ้านแล้วครับ